นี่นะครับเพิ่นก็นี่เป็นอาหารมันบ่ครับ
อาหาร มีผักมีหยังครับ ห้ำแน่ผสมหัวอาหารแน่หน่อย
โอ
เอาผักเอาต้นกล้วยเนี่ยจ้ะ
้
ตามกับผสมพันธุ์แล้วนี่
อัน โอ้เขาเอาหยังมาผสมพันธุ์มันครับนี่ว่ามีตัวผู้นี่
เอาตัวนี้เอาตัวผู้ตัวนี้
โอ้
เอาตัวผู้หมูขาวหมูขาวนี่
เอาหมูขาวโอ้หมูขาวมาผสมหมูป่าก็ได้บ่ครับบัดนี้ เปรียบเทียบราคาให้ฟังนะครับ อันหมูขาวอ่ะนะหมูขาวของเฮาอ่ะ ลูกมันนี่สิได้ขายได้หลายปานใดของตัวหนึง
ลูกมันออกมาใหม่ๆยานมนี่
ยานมนี่
2,000จ้ะ
2,000
จ้ะ
นะครับถ้าเป็นหมูป่านี่สิบ่ฮอดอะเนาะ
คันเป็นหมูป่านี่อยู่ว่างประมาณ
6 700 700 800นี่นะครับมีความแตกต่างระหว่างราคาหมูป่ากับหมูขาว
700 800จ้ะ
สวัสดีครับคุณยายเนาะคุณยายซื้ออย่างเนาะครับ
จ้าสวัสดีจ้าแม่เหมียนหรือแม่แสงจันทร์จ้ะ
แม่แสงจันทร์เนาะอยู่อันนี้เขาอยู่ไสขึ้นตอนนี้
อยู่
ตำบล
บ้านบ่อศิลาตำบลบ้านจันทร์
บ้าน ครับบ้านบ่อศิลาตำบลบ้านจันทร์นะครับ
จ้า
ก็ได้ตามนะครับตาม ข่าวมานะครับว่าแถวนี้คุณยายเพิ่นก็ได้เลี้ยง หมูป่านะครับแต่ก่อนหมูป่าเพิ่นก็มีหมูขาวเนาะคุณยายเนาะนี่เนาะ โอ้หมูขาวกับใหญ่นะครับนี่ครับ คอกนี่ก็เป็นคอกธรรมชาติเนาะ
จ้า
เฮ็ดจากไม้ยูคาบ่ครับ
เดี๋ยวมาอยู่ค่ะธรรมศาสตร์นี่
จากธรรมชาติแล้วก็เป็นเสาที่เฮาเหลือๆเนาะมันครับบ่ค่อยได้ลงทุนหลายปานใดนี่นะครับ
จ้า ไม่เสาหยังเท่านี้ล่ะ
เป็นเสาเก่านะครับ
เสาเถียงหน้าเก่า
โอ้นี่ครับหมูป่าเพิ่นนะครับ คุณยาย เว้าที่ไปที่มานะครับ ว่าเฮา จังไดที่เลี้ยงหมูขาวจังพุ่นอันนี้ก็คอกหมูป่าครับนี่ครับเป็นไงครับคือคิดจากเลี้ยงหมูป่าครับ
อยากเลี้ยง เห็นมันงามเห็นมันเป็นตาหักเนี่ยจ้ะ
โอ
<laughs> ก็เลยเอามาเลี้ยงไว้
้ อันนี้เฮาเลี้ยงจักตัวครับตอนนี้
ตอนนี้มีอยู่หมูขาวก็มีอยู่5 ตัว
โอ้หมูขาว5ตัวหมูป่า
หมูป่าก็มีแม่พันธุ์แม่หนึ่งกับลูก
แม่พันธุ์แม่หนึ่งนะครับ
ก็7 ตัว
โอ้ลูกทั้งพุ่นเดี๋ยวเฮาไปเดี๋ยวเฮาเบิ่งนี่กันครับ
จ้ะ
อันนี้แม่พันธุ์เฮาเริ่มเลี้ยงตั้งแต่ จักมือจักเดือนครับตอนนั้นเฮาเอามา
อันเอามาตั้งแต่ปีกายนี่นะจ้ะ เอามาแต่เดือน ตุลาล่ะจ้ะตุลา
โอ้เดือนตุลา
จ้ะ
นะครับ ก็คือเกิดขวบปีแล้วล่ะเนาะ
จ้ะเอาลูกมันมาเลยตัวน้อย
เขาซื้อมาตัวได้ครับตะกี้
เอามันออกนมมากอะซื้อมาคู่ละ พันคู่ละ1,200
คู่ละ1,200
จ้ะตะกี้ตัวละ600
ตัวละ600คือว่ามีได้แม่กับลูกบ่
ได้เอามาที่แรกก็เอามา4 ตัวละจ้ะ
โอ้4ตัว
4 ตัวตัวซ้ำกันนี่แหละตัวซ้ำลูกมันหมดทุกตัว
โอ้ไม่ถึงว่าเอาตัวได้หน่อยยานมมา
จ้ะ
4ตัว
4 ตัวบัดนี้ก็เลยขายออกไป เลยจงไว้แม่หนึ่ง เอาลูกมัน
จากซี่ตัวนั้นเฮากันเลี้ยงไงแล้วบ่ครับ
เลี้ยงไงจ้ะเลี้ยงไงจังสี่ล่ะ
โอ้หมายถึงว่าเลี้ยงไงแล้ว
เลี้ยงไงแล้วพร้อมผสมพันธุ์แล้ว
พร้อมผสมพันธุ์แล้วเฮาขายไปเท่าไหร่ครับไงละบัดนี้ตอนนั้นจำราคาได้บ่
ขายไป ไม่พอเราขายไปซ้ำไหนบุ <laughs> อันว่าหูน้ำเล่าซะละ
โอ้ก็จำราคาไว้แต่ว่าก็สิเป็นพันพุ่นละเนาะหลายพันอยู่เนาะ
ก็จะ 3-4 พัน 5,000หุ่นละ
โอ้ บัดนี้เฮาจงไว้แม่เดียว
จงไว้เมียหนึ่งเดี๋ยวนี้ก็ผสมพันธุ์แล้วนี่
โอ้ โอ้เฮาเอาหยังมาผสมพันธุ์มันครับนี่บ่มีตัวผู้นี่
เอาตัวนี้เอาตัวผู้ตัวนี้เอาตัวผู้หมูขาวหมูขาวนี่
โอ้ เอาหมูขาวโอ้หมูขาวมาผสมหมูป่าก็ได้บ่ครับบัดนี้
ยังมาลองเบิ้งนี่จ้ะลองเบิ้ง
โอ้ตัวเบิ่งสูตรเด้อเบิ่งสูตรเด้อครับ
จ้ะลองเบิ้ง
แต่ว่าก็สิได้อยู่ดอกครับนี่เพิ่นเอาหมูขาว
เอาหมูขาวผสม
มาผสมหมูป่า โอ้ลูกออกมาเป็นตัวได้เนาะบัดนี้
มันสิออกมาเป็นโตจังไหนยังไงอยากรู้จัก
อันนี้เขาก็ตั้งท้องนี้เนาะ
จ้ะ
แต่ว่าเขาเลี้ยงมาชุดแรกก็คือมันได้ลูกเนาะคุณแม่เนาะ
ได้ลูกชุดเดียวนี่แหละจ้ะชุดนี่แหละ
โอ
ได้ลูกชุดหนึ่ง
้เดี๋ยวเขาไปเบิ่งลูกกันเนาะครับเนาะ โอ้อันนี้นะครับ
นี่ลูกคนก็ได้
ลูกเพิ่น ลูกแม่เมื่อกี้นะครับ นี่นะครับเพิ่นก็นี่เป็นอาหารมันบ่ครับ
อาหาร มีผักมีหยังผัก ห้ามแน่ผสมหัวอาหารแน่หน่อย
โอ
เอาผักเอาต้นกล้วยเนี่ยจ้ะตัดไม้มันกิน
้ อันนี้คือแม่ที่เราเลี้ยงมานะครับ
จ้ะ
มันก็ออก ได้ลูก จักตัวครับนี่
ได้ลูก7 ตัว
ปัดทูได้ฮอด7ตัวเด้อครับ นี่บ่ธรรมดานะครับนี่
ตัวแรก อันลูกแรกลูก สอบแรกมัน
ขวบแรกมันนะครับ แต่ว่าลูกเลยก็ยานมน่ะใหญ่เติบแล้วล่ะครับแม่นบ่ครับนี่
ได้สิเข้า3 เดือนแล้วจ้ะ
เข้า3 เดือนแล้วนะครับนี่ครับ
อ้อมสาไปพุ่นละ
แต่ว่ามันเป็นพันธุ์นาสันบ่แม่นบ่
พันหนาสันมันบ่หนาเงาปันหมูป่านั่นเด้เนาะ
แม่นครับ มันบ่
มันเป็นพันหนาสัน
มันสิพันธุ์ผสมแน่น่ะ
พันผสมหูตั้งหนาสัน ทุ่มหนึ่งมันสิอหยังเขาเจ้าเอิ้น หมูอหยังสั้นสั้นนั่นอหยังก็
หมูเหมยซ่านครับ
เหมยสั้น
มันตั้งแต่เหมยซ่านเพราะว่ามันบ่ดำนะครับ
มันบ่ได้มันบ่แม่นเหมยสั้นนั่นซุ่มนี่เนาะ
แต่มันสิ แม่นครับ
เหมยสั้นสิออกดำแล้วก็หู
หมูตก แต่ซุมื้อนี้ตลาดก็ได้ทั้งสองล่ะคุณยาย
จ้ะ
ได้ทั้งสองคือว่าทั้งหูตั้งหูตกเพิ่นได้หมด
จ้ะ
เพิ่นมีระบบ กัดพร้อมกัดน้ำพร้อมกินดีได้ดูดน้ำพร้อม ครับ คุณยายพ่อสิบอกสูตรอาหารอยู่นี่ได้ไหมครับเลี้ยงยังไงครับหมูป่าครับ
การเลี้ยงเก็บผักเก็บผักบุ้งผักกระถินมันเลยล่ะให้มันกินจ้ะ แล้วก็ต้นกล้วย ต้นกล้วยมาตัดกับผสมหัวอาหารกันห้ามผสมหัวอาหาร
ก็คล้ายๆเป็น สูตรธรรมชาติเนาะ
จ้ะ
สูตรธรรมชาติมีกล้วยมีผักแล้วก็ผสมอาหารเนี่ยนะครับ
ผสมหัวอาหารเนี่ยย่ำมื้อเช้ามื้อแลง
มื้อหนึ่งให้จักเทื่อครับนี่
ก็ให้อาหารก็สองเที่ยเช้าแลงนะจ้ะ
โอ้สองเทื่อเช้าแลง
ก็ ไอ้ผักนี่คือเสริมมันไป แล้วแต่เวลาเฮามีเวลาสิมาให้มันกินนะจ้ะผักนี่ มันหาได้
ครับที่เราหาได้เนาะ
จ้ะ
นี่นะครับเพิ่นก็ได้หมู
แต่ว่าอาหารนี่ก็ สองเวลา
สองเวลาเฮาก็เฮ็ดเป็นคอก แบบธรรมชาติเลยนะครับเป็นสังกะสีอ้อมนะครับแต่ว่า
พวกธรรมชาติ
มันดูดอยู่นี่นะครับเนาะเห็นบ่น่ะ
จ้ามันดูด
มันดูดอยู่มันนะครับเป็นธรรมชาติของมันนะครับ แต่เฮาก็รักษาตีนมันไว้นะครับตีนคอกไว้นะครับอันนี้ก็เป็น
กินพอไปดีบ่ให้มันหลุดออกไป
มุ้งเหมือนไผ่หญ้าเนาะ มุ้งไผ่หญ้าธรรมชาติเย็นนะครับนี่เย็นเย็นครับหมูมักเย็นนะครับ
ตะกี้ก็เป็นคอกไก่นี่แหละคอกไก่บ้านเฮานี่แหละเลี้ยงไว้ บัดนี้ก็เลยเอาหมูมาไว้
แต่คุณยายเฮาก็มีประสบการณ์แล้วเนาะในการขายเนาะ
จ้า
อันที่แรกผู้ใดมาซื้อเฮานำเฮาครับตอนมัน
น้ำบ้านนี่แหละจ้า
เพิ่นซื้อไปหยังซื้อไปกินนี่บ่
เพิ่นซื้อไปกินนี่แหละจ้า
โอ้แสดงว่า หมูซุมนี้เฮาก็สามารถขุนไปขายได้เลยเนาะ
จ้า
ไทบ้านเฮาเนาะครับไปขายได้เลยคือว่าบ่ต้อง ถ้าพ่อค้าคนกลางมันบ่เฮาสามารถบอกราคาได้เลยนะครับสามารถตัวนี้อันนี้ตัวนี้เพิ่นฮ้องราคาเท่าไหร่ครับนี่ประมาณสัก
จ้า
เกิน40โลได้เด้เนาะฮอดบ่ฮึ
สิบ่ฮอดอยู่บ่เนาะ
เฮาฮ้องราคาไปเท่าไหร่ครับนี่ พันเท่าไหร่เพิ่นว่าเมื่อกี้1,700บ่
พ่อว่าเพิ่นจะใส่จ้ะ <laughs> ว่า
1,700นี่นะครับ 1,700 1,500 1,600 1,700แหละครับเพิ่นว่า
แม่ก็ว่าหัวนำเพิ่นดอก จ้าจะเลี้ยงก็บ่ได้ฮู้จักราคานำเพิ่นดอก
ก็คือว่าเฮาบ่เอาแม่พันธุ์อีกบ่ครับคุณยายครับ
คิดว่าสิเอาไว้แม่พันธุ์อยู่นี่
โอ
สิข้ยายแม่พันธุ์อยู่
คิดว่าจะเลี้ยงให้แม่พันธุ์ใหญ่ขึ้นมาแล้วก็เขาจะจงไว้เนาะ
คิดว่าสิเลี้ยงไว้ถ้าเป็นแม่พันธุ์แล้วก็สิเพาะลูกมันขายจังซี่แม่จ้ะ
โอ้อันนี้เขาได้ตัวเมียจักตัวครับนี่
ตัวแม่ห้าตัวผู้สองนี่เจ็ด้ตัวนี่
เอา โอ เกิดพอดีเลยเด้อท่านน่ะ แม่หาผู้สองนะครับบัดนี้ผู้ก็จงไว้ตัวหนึงบ่
จ้ะ จ้ะ
แต่ว่าเขาสิขายอีกตัวหนึงเนาะสิพอได้ขายอยู่เนาะ
ขายออกก็ขายออกตัวผู้ จงไว้ตัวใดสีงามๆก็สิคัดไว้นะจ้ะ
ครับครับ พอดีบอกพี่น้องเขาได้บ่ครับว่าการเลี้ยงหมูป่านี่มันยากหรือมันง่ายส่ำใดครับกับการเลี้ยงหมูขาวครับนี่ เพราะเขาเลี้ยงสองอย่างเนาะแยกกัน
จ้ะ หมูป่านี่มันก็กินง่ายอยู่ง่ายเนาะจ้ะ
ครับ
มันก็บ่เปลียงปานใดก็พอเลี้ยงอยู่แต่ว่าหมูบ้านมันก็อยากเลี้ยงอาหารแหน่จักหน่อย
หมูบ้านเขากินผักกินหยังสิได้บ่
ก็กินอยู่จ้ะหังบ่อยากให้มันกินหลาย
โอ้ หมูเอาเปรียบเทียบราคาให้ฟังนะครับอันหมูขาวอ่ะนะหมูขาวของเขาอ่ะ ลูกมันนี่สิได้ขายได้หลายปานใดของตัวหนึ่ง
ลูกมันออกมาใหม่ๆยานมนี่
ยานมน่ะ
2,000จ้ะ
2,000
จ้ะ
นะครับแต่ถ้าเป็นหมูป่านี่สิบ่ฮอดอันเนาะ
คันเป็นหมูป่านี่อยู่บางประมาณ
6 700 700 800นี่นะครับมีความแตกต่างระหว่างราคาหมูป่ากับหมูขาวนี่นะครับหมูขาวสิได้ราคาดีกว่า
700 800 จ้ะ จ้ะ จ้ะ
แต่ว่าต้นทุนมันสิหลายกว่าบ่ครับ
ต้นทุนหลายกว่าจ้ะ
ต้นทุนหมูขาวสิหลายกว่าเพราะว่ามันสิกินพวก
กินพวกอาหารนั่น
อาหารเนาะ
หัวอาหารที่สิจ้ะ
นี่นะครับเฮาก็มีความรู้นะครับในการเปรียบเทียบราคาคุณยายเฮาครับเฮา เลี้ยงหมูแล้วเขาก็นี่เนาะ เอาขี้มาตาก
ขี้ตาก
เอาไปเฮ็ดหยังครับบัดนี้
ไว้ถ้าใส่ผักใส่ต้นไม้ต้นหยังเฮานำฮั้วนำสวนนี่ล่ะจ้ะ
เอ้ย นี่นะครับ เป็นโบนัสนะครับ เป็นโบนัสจากการเลี้ยงหมูนะครับ ก็ถือว่าเป็นปุ๋ยใส่ต้นหมอกต้นไม้เฮาก็ พุ่นนะครับ เพิ่นจะมีสวนมีฮั้วนะครับ พุ่น เศรษฐกิจพอเพียงนะครับนี่
ขายไปชุดหนึ่งละเด่นขี้หมู แต่ว่าก็บ่หลายดอก ขายไปได้เงิน 1,000
ขี้หมูนี่บ่ครับ จ้ะ ป๊าด ตัวเห็นว่าเป็นโบนัสนะครับนี่ครับ เขาขายเป็นสอบบ่
ขายเป็นสอบ
สอบละ 50
เพิ่นบ่ ขาย 40 50 แล้ว แต่ว่าแม่ขาย 45
โอ้ ขายยังถูกด้วยครับ นี่ครับ เพิ่นก็มาใส่พืช
ต้นหมากพริกหมากเขือนี่แหละจ้ะ
พริกบักเขือบักฮุ่งนะครับ งามครับพุ่น เศรษฐกิจพอเพียงนะครับ บักนาว เป็นหน่วยพุ่นนะ อาดลาดครับ สุดยอดเลยครับ ก็จะมีสวนมีไฮ่นะครับพุ่น มีสระน้ำเนาะ เลี้ยงปลาพร้อมเนาะ
จ้ะ เลี้ยงปลา
แต่ว่าก็บ่ถึงว่าการเลี้ยงง่ายบ่นี่ก็คือหมูป่านี่สิเลี้ยงง่ายกว่าเนาะ
จ้ะ เลี้ยงง่าย กินทุกอย่าง เอาหยังมาให้กินก็กินเบิด
ครับ
กินผักกินนี่
นี่ก็สิติดตามเพิ่นอีกอยู่นะครับ นี่เพิ่นว่าเพิ่นสิจ่งแม่ไว้แล้วก็สิขุนลูกขายนะครับ
อนาคตก็คือว่าสิเฮ็ดจังซั่นล่ะ
เพราะว่ามันก็ขายง่ายนี่เนาะคุณยายเนาะ
จ้ะ
ครับ
ลูกมันขายหาติดต่ออันพ่อค้าได้ก็สิขายลูกมันจังซั่นนะจ้ะ
นี่นะครับ เดี๋ยวไผสิอนาคตก็ติดตามนะครับ คลิปไว้นะครับ เดี๋ยวก็สิเผยแพร่อีกนะครับ เพื่อเพิ่นเป็นฟาร์มใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นเนาะ ขยายต่อไปเนาะ
จ้ะ
มื้อนี้ก็ขอขอบคุณนะคุณยายมากๆนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า